วันนี้จะมาทำการใส่เหล็กดัดคอหรือทัดฟอร์ดครับ ก็ใช้เวลาในการตกแต่ง กันบางเล็กน้อยเพราะว่าได้ทำการเจาะไว้บางแล้วและนี่ก็ คือทำการแต่งให้ละเอียดครับ มาชมครับ ก็พยายามเอาด้านหน้านี่ลงไอเรียได้หมดครับ ลงมาสนิทเพื่อติด เฟตบอร์ดมันจะได้ไม่มีการสะดุด พยายาม กับ ช่วง คันคอ พยายามลงมิดนี้มันก็เลื่อ นูนอยู่อีกครับ ใช้ความพยายาม มันก็น่าจะได้ครับน่าจะตกแต่งกับ นี่ ครับวันนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับวันนี้เราก็มาทำความเข้าใจกับเหล็กทัดฟอร์ด หรือเหล็กขั้นคอครับเป็นชนิดสองทาง นี่ครับ เราจะ นี่สมสมมติว่าอยู่ในคอจะมาการตั้งบนนี้ ตั้งไว้นะครับ สมมติว่าเป็นในคอถ้าเราขั้นเข้าห้าตัวแบบนี้ ครับเล็กมันจะโกง ครับ ดูครับ
ฮัลโหล
ครับ
บายนัดกากครับ
เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะโกง จะ ตกทองช้าง แต่ถ้าเราขั้นออกนอกตัว เช่น ขั้นออกนอกตัวครับ เล็บมันจะนูนขึ้นมันจะดันคอนูน ก็จะรับกับสายกีตาร์ เล็บนี้สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าถ้าไม่มี
กูทำคลิปไหมอะ
บางรุ่นก็ใช้เล็บดันคอสูงแต่ไม่สามารถที่จะขั้นได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ที่ใช้ได้ดี ตัวนี้น่าจะเป็น ยู เอส เอ ครับ และจะทำการฝังลงในคอต่อไป ให้ทุกคน สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ สุวิทย์ ช็อป นะครับ จะลงในซอกคอที่ผม ในการเจาะ ไว้แล้วครับ วันที่จะมาลง fret body
สักทีไหมอาจารย์สักที
fretboard ครับไอ้ fret body fretboard นี่ก็จะลง ครับเห็นไหมครับ จะลงให้เรียดหน้าไม้เลยเพื่อจะทำการติด fretboard fretboard ก็ได้เตรียมไว้บ้างแล้วแต่เพราะมันไม่ เรียบเลยไม่ อยากจะเอามา ประกอบกับ
ได้
คลิปนี้ ไว้ดูกันต่อไปคลิป
ได้
หลังๆครับ คลิปนี้เอาเพียงพอรู้กันก่อน
กูว่าเป็นดาราตัว
และจะทำการจอให้ดูกันครับ ครับผม
เกี่ยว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 